ทะยานอันดับหนึ่ง tier หนึ่งมาเฉยเลยนะครับ ขับเชฟไป น้ำลายไหล จะให้คุณดูเป็นสักขีพยานแต่ผมไม่อยากเสี่ยง
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
เอ็ดทุกเรนย้ำว่าทุกเรน นะ Iron Lad ก็ ก็ผิด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมไอ้ห่านกับเกม Marvel Snap โอ้ วันนี้มากับ คอนเทนต์นะครับ สอนเล่น meta โลโก้ขึ้น นี่โอ้โห เท่ขนาดเนี้ยครับ มันต้องมาดูแล้วเปล่า มาวันนี้นะครับเรามี meta ที่ตอนเนี้ยกำลังขึ้นเทรนทะยานอันดับหนึ่ง tier หนึ่งมาเฉยเลยนะครับ จากวันก่อนผมยังดูมันยังอยู่ tier สองวันนี้มันขึ้นมา tier หนึ่งซะแล้ว ซึ่ง มันเก่งมากเลยอะ deck เนี่ย เราไปดูกันเลยว่าวัตถุดิบของ deck เนี่ยมีอะไรบ้าง ขับเชฟไป น้ำลายไหล ขับเชฟไปครับนี่ครับ และนี่ก็คือ deck meta สอนเล่น meta ของเราในวันนี้นะครับ มีชื่อว่าชื่อว่าอะไรวะ มีชื่อว่า Hera Tribunal นะครับผมก็คือเป็นการผสมผสานระหว่าง Hera กับตุลาการสามหน้า Living Tribunal นะครับ ซึ่ง deck นี้ก็จะมีการ์ดที่หายากๆอยู่ประมาณ สองสามใบ จะมี MODOK ครับ Living Tribunal แล้วก็ Iron Lad ที่ที่จะหายากๆหน่อยนะ ส่วนตัวอื่นก็ถ้าเกิดคุณ pull สามครบเนี่ย คือคุณน่าจะมีครบหมดแล้วแหละ พวกนี้ อ่ะ มาเดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามีการ์ดอะไรบ้างเล่นยังไงบ้าง อย่างแรกนะครับ Invisible Woman Invisible Woman นะครับ เป็นการ์ดที่สำคัญมากใน deck นี้ คือทำให้เปิดท้ายเกมนะครับ ซึ่งเปิดท้ายเกมเนี่ย เราแน่นอนเรา deck เฮล่าเราต้องเล่นกับโมด็อกเฮล่าอยู่แล้ว หลักๆของ Invisible Woman ก็คือเอามา combo กับโมด็อกและเฮล่านะครับ ในการทำให้โมด็อกเนี่ยปาดเรามือทิ้งทั้งหมด แล้วก็เฮล่าจั่วขึ้นเฮ้ยเฮล่าก็ชุบชีวิตขึ้นมานะครับ ทุกตัวที่เราทำลายทิ้ง ซึ่งใน deck เราเนี่ยลองสังเกตดูคือไม่มีตัวอ่อนๆเลยนะ มีแต่ตัวเป้งๆ ตัวอ่อนๆเนี่ยที่เหลือเนี่ยจะมี Magik นะครับ ยืดระยะ turn ให้เราจั่วได้ครบทุกใบนะครับทำให้เราได้เฮราแล้วก็โมด็อกนะครับ แล้วก็ Invisible Woman หลักๆ คือ สามใบเนี่ยคือต้องอยู่นะครับ ถ้าโดนดักโดนแก้ทางเนี่ยก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็คริสตัลนะครับก็จั่วการ์ดคนละใบนะครับ ก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้เราได้การ์ดครบ combo ของเรานะ Invisible MODOK Hera นะครับ เป็นตัวที่ combo เนี่ยต้องมีต้องครบนะครับ พอเราเล่นเนี่ยพวกเน้นยื้อแล้วก็เน้นจั่วเนี่ยทำให้การ์ดใน turn สุดท้ายเนี่ยเราแทบจะมีทุกใบในใน deck เราเลย แล้วพอเรามีทุกใบ เราก็เอาโมด็อกแล้วก็เฮล่าชุบเท่ากับว่าการ์ดเก่งๆใน deck เราเนี่ยได้ลงมาแน่ แล้วหารสามอาจจะไอออนแมนคูณสองในเลนที่พอเหมาะพอเจาะอีกถือว่าสุดยอดแรงมาก Onslaught อีกครับ เรียกได้ว่าถ้าไอออนแมนอยู่กับออนสลอตเมื่อไหร่มีเสียวแน่นอนนะฮะ ส่วนไอออนแรดก็คือเอามาเผื่อในกรณีที่จั่วไม่ได้จริงๆ แล้วเฮล่ามันคือใบใบต่อไปใบสุดท้ายจริงๆ เราลงไอออนแรดโมด็อกและไอออนแรดแทนได้ เอางี้ดีกว่า อ่ะ มา เราไปดูกันว่าโหดขนาดไหน ถ้าไม่โดนแก้ทางผมรับประกันได้เลยคุณแรงขึ้นแน่ๆ มา จะได้รู้กันไปเลยว่า deck เนี่ยมันจะฟัดกับคนที่เขาอยากขึ้นร้อยกันได้ไหม คือตรงเนี้ยคือมีแต่คนอยากขึ้นร้อยอะครับ มันก็เลยตึงแบบตึงมากๆอะตึงเปรี้ย ตรงนี้ เปรี้ยเลยอะ เนี่ยครับ บนมือเรา ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ จะจั่วไม่ได้ประมาณนั้น คืออันอันนี้คือคือธรรมชาตินะ ธรรมชาติของเด็คนี้เลยที่ที่เราจะไม่มีอะไรลง
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
เด็คเราชื่ออะไรนะท่านผู้ชม Hera Tribunal Tribunal อยู่ แต่เฮรากูไปเลย ยอมแพ้เป็นศพ วิอยู่ทำไมอ่ะ เออ ไม่มีความจำเป็น เหมือนคุณฆ่าผมตายทั้งเป็น ไอ้โซโคเวียนนี่มันหลายทีแล้ว เออฮะ ผมจะบอกให้ ผมไม่ชอบมันเลย มาครับ บนมือเราคือเกลือเหมือนเดิมครับ ขอเถอะอย่าเอาอะไรมาตัด combo มาแก้ทางเลยเลยฮะ จะขึ้นแรงร้อยได้ต้องต้องยอมแพ้ เดี๋ยวผมในอนาคตผมจะมีคลิปสอน หก เทคนิคในการขึ้นแรงร้อยนะครับ ผมไปโจทย์มาแล้วมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะสอนคุณทีละขั้นตอน สิ่งที่คุณต้องมีคุณสมบัติที่คุณต้องมี แล้วคุณถ้าคุณทำตามผมได้หมดเนี่ย รับรอง ได้ชัวร์หมอเมงชัวร์ จริง มาครับคริสตัลฮะ magic มันไว้ลง turn สี่ turn ห้าได้นะ ไม่ต้องไม่ต้องรีบมาก เราลงคริสตัลไปก่อน เขา deck ทำลายนะ นอเขาน่าจะเก่งอยู่ <laughs> แต่เขาไปเข้าโนวาแล้วเขาทำลายโนวาทิ้งไม่ได้ดิสวยเลยทีเนี้ยมา ผมไม่ให้เขาได้พลังบวกสองนะ มันไม่ค่อยดีพลังบวกสอง อุ้ยแต่เขากินว่ะเวนอมเออ ผมยืด turn ก่อนผมยืด turn ให้ผมได้จั่วทุกใบนะ ตอนนี้ผม เหลือ deck สี่ใบนะ อ่ามาแล้ว มาแล้วตัวหนึ่งครับ combo เรา มา Invisible นะครับ ลงไปเลย ขอสามผมก็ลงเลย เพราะว่านี่คือ main นะ เราต้องลงครับ ยังไงก็ต้องลง จั่วได้เมื่อไหร่ลงเมื่อนั้น โมดอกครับ โมดอก แล้วก็เหมือนเดิมครับ เฮรา combo เรานะครับ มาลุ้นว่าไอออนแมนอยู่กับอินฟินอตแล้วก็ Living Tribunal อยู่ไหนก็ได้ ช่างมัน โอเคเขาอยากเล่น combo อะไรเขาก็เล่นไปฮะ เราไม่ต้องไปซีเรียสมาก ถ้าตราบใดที่เขาไม่ได้แก้ทางแล้วนะ เฮราครับ ผมไม่กด snap แล้วกัน จะให้คุณดูเป็นสักขีพยาน แต่ผมไม่อยากเสี่ยงหรอก เพราะตอนนี้ผมไม่ได้ดูอีกฝั่งเลย เอาจริง ไม่ได้ดูอีกฝั่งเลยครับ ดูแค่บนมือตัวเอง แล้วก็เล่นไปตามแผนของเราอะที่เราซ้อมอะซึ่งไม่ได้มองฝ่ายตรงข้ามเลย ถ้าเขาไม่ได้แก้ทาง เนี่ยเขาก็ทำลายเราไม่ไม่ได้เน้นแก้ทางอะไรนะครับ เขาก็ทำลายไป เดพู เดทมาดูกันว่าเนี่ยสิบสิบห้าอุ้ย แล้วเขาให้เดทเราขึ้นมือ ตายแล้ว เราก็ชุบมันสิ พี่เอ้ย เนี่ยครับ ชุบครับ มาครับ คีแกนโต เดท ไอออนแมน เลนกลาง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขออีกตัว อ้าว Living Tribunal ได้อยู่ ออนสลอต อ่ะ อินฟินอต อ่ะ เป็นไง เนี่ยแหละครับ อันนี้อีกฝั่งเขา full combo อ่ะ แทบแบบ full combo จริงๆอ่ะ คือเขาเก่งแทบทุกเลนนะ แต่คุณดูสิ และคุณดูสิ่งที่ผมทำไปสิ ผมไม่ได้ดูอีกฝั่งตรงข้ามด้วยซ้ำอ่ะ มันดีดนิ้วโป๊ะเลยอ่ะ มันงี้เลยอ่ะ แค่ combo สามตัวคุณอ่ะ ที่เหลือคุณจะเล่นอะไรคุณก็เล่น จริง มันโหดอย่างนั้นจริงเลย ผมจะบอกให้ไม่งั้นมันไม่ขึ้นมา tier หนึ่งได้นะ ของจริงว่ะ ของจริง แต่ถ้าโดนแก้คุณก็คุณก็ต้องยอมนะ ไม่ใช่ว่าคุณไปฝืนดันทุลังเล่นน่ะ เขา snap มาเงี้ย แล้วเขามีแผนที่ที่แบบ เขารู้ว่าคุณสู้เขาไม่ได้เงี้ย ก็จบ ไปก่อนมึงอะไปก่อนเลย เปลี่ยนให้ไวเลย จะมาเปลี่ยนบนมือผมเป็นสามใบ ผมก็ขี้แตกอะดิ เล่นไม่ได้ครับ จริงๆ อันนึงที่ผมคิดว่าดีนะ คือเล่นเลนละตัวเนาะ แล้วก็ลง Invisible เป็นตัวสอง อ่า โมด็อกสาม และเฮล่าสี่ เท่ากับเลนเนี่ยเราปิด ปิดเพื่ออะไร ปิดเพื่อไม่ให้ไอออนแมนมาโผล่เลนนั้น ทำให้ไอออนแมนไปเสีย เสียค่าพลังอะเนาะ เพราะไอออนแมนถ้าเกิดไปอยู่กับตัวชุบที่พลัง ยี่สิบ สิบสี่ อะไรเงี้ย ผมว่ามันแรงกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นอะ ผมแนะนำให้ให้ปิดดีกว่า ปิดเลนดีกว่า มันจะดีกว่า เฮ้ย โอ้ เขาสายอัญเชิญอะไรไม่รู้นะ เต็มเลย เฮ้ย ทำไมเขาถึง snap วะ ทำไมเขาถึง snap วะ แต่ตอนเนี้ยเออ แต่ตอนเนี้ย โมดอกผมไม่ขึ้นว่ะคุณ จริงจังเลย เอาจริงตอนเนี้ย combo เราไม่ติดเลยนะ เราน่าจะต้องยอมนะคุณ เพราะว่า turn หกเราได้ชาเวส turn เจ็ด จะมาโมดอกก็ไม่ทันละ turn เจ็ดต่อให้ผมโมดอกผมก็ลงโมดอกไม่ทัน เพราะผมต้องเฮล่าก่อนโมดอก ซึ่งมันผิด combo ละ เพราะฉะนั้นยอมยอมนะครับ ถ้าไม่ถึงสามใบก็ยอม ยอมยอม โดราต้านะครับ อืม Invisible กว่าจะมา คุณพี่หายไปนานเชีย Invisible ครับ มา ตอนนี้ถือว่าจิ๊กซอว์มาแล้วสองตัว ครบสามเมื่อไหร่ เป็นสามประสาน ที่เรียกได้ว่า ถ้าไม่มีทางแก้ ก็ต้อง ยอมแพ้ ยอมมอบซะแต่โดยดี เวสวิลครับ หวังว่าไม่เอาอะไรสวยๆมาให้นะ จั่วไปครับคริสตัล ไอออนแหละ มูรามาสะ อืม เขาเล่นดาเคนหลายตัวชัวร์ป้าบ นี่ โมดอกขึ้นแล้ว งั้นผมเล่นไอออนแลดได้ ผมเล่นเลนนี้แล้วกัน เป็นการ์ดอะไร ไม่ได้มีการ์ดที่เรากลัวหรอกครับมัน ไอออนแมน นะเนี่ย เท่ากับเรามีไอออนแมนสองตัวคุณผู้ชมคิดดู เวอร์ไหม เวอร์ไหม ผม snap เลย คุณ มาดิ เขาจะมีอะไร ผมยังไม่เห็นเขาทำอะไรเลย turn ห้าเขาก็มีแค่ดาเคนก็ไก่สองตัว พลังสิบหกเขาทิ้งไอออนแมนผม ทำได้ ไม่ทิ้งตัวอื่น สบาย ชิวๆ กิ้วกิ้ว ปิ้วปิ้ว ไป มาดู ความแรง โมดอก อ่ะ พลังเท่าไหร่ อืม วูเฟอรีน บุมสิบหก ชาเวส อืม ผมโมดอกมั่ง อืม เฮล่า อืม อืม ไทบูนอลแล้ว ไอออนแมนอีกตัว อ้าว คุณดู อืม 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 อ่ะ เออ เอาสี่สิบเอ็ดทุกเรนจำว่าทุกเรน นะ Hera Tribunal ครับ บทเอาคืนน่ะ ผมขอแบบเน้นๆ แค่นั้นเอง มันดีตรงที่ถ้าแพ้ก็รู้ตัวว่าแพ้ไม่ต้องมามีแบบลุ้นให้แบบอุ้ยอุ้ยมีโอกาสได้มีโอกาสได้เงี้ยแพ้ก็คือแพ้ครับเด็กนี้ไม่เสี่ยงไม่ต้องมาเสี่ยงห้าสิบห้าสิบอีกต่อไปคุณจะเสี่ยงอีกตอนก็คือตอนที่คุณจะโดนแก้ทางตอนจบนั่นแหละเสี่ยงเลยแล้วคุณได้เปิดทีหลังด้วยถ้าเขามีหมาเนี่ยยิ้มหวานแต่ส่วนใหญ่หมาก็คนเราก็ไม่ค่อยเก็บไปไว้ turn สุดท้ายอยู่แล้วครับยากมากเลย deck นี้ยัดพลังสู้กันซะแล้ว เอ้าเนบิวล่าเขาจะบินนะเนบิวล่าเขาจะบินครับเขาทำอะไรไม่ได้ต้องปล่อยเนบิวล่าหวานหวานแล้วรอบนี้
Nice.
ตุ่มตุ่ม turn ห้าต้องโมดอกนะผมผมขอวางโมดอกไว้ก่อนเป็นชัวร์ชูรีครับเขาเน้นพลังอยู่แล้วชัวร์ๆโอ้โมดอกเฮล่าเลยวิชั่นครับ deck เสริมพลังครับเขาไม่น่ามีอะไรขัดผมนอกจาก Enchantress นะ ซึ่งผมก็กดก่อนเลยแล้วกันนั่นไง
Nope.
Enchant จริง แต่ผมลง combo ติดไงผมก็ชิวๆแล้ว ผมก็ชิวๆเพราะว่า combo ผมติดไงอย่างน้อยมันไปลงเลนไหนผมก็อาจจะได้ออนสล็อตมาจั่วตอนนี้ตรงกลางน่ะอินฟินอตน่ะ Tribunal อืมสามสิบคุณว่าเขาเอาไงเขาจะนะผมได้ไหมล่ะแค่นั้นแหละคือต่อให้ turn นั้นอ่ะเขาจะตัด enchant ผมอ่ะสุดท้ายเอาผมลงเฮล่าไปแล้วเว้ยโมดอกมันเปิดก่อนเฮล่าร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเขาไม่มามารุ้นกันดีกว่านะครับ The Laugh เราน่าจะต้องปิด The Laugh ครับเพราะว่าถ้าเขาได้เอาไปใช้นี่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเขาเยอะมันมีหมาซะด้วยแม่ไม่รู้เอามาหลอกจริงหรือเปล่าโปรไฟล์เขาหมาเลยนะฟอร์สครับเด็กทำลายอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรขนาดนั้นบรูดอืมโอ้โหผมเปิดปิดไม่ทัน My God เปิดไม่ทันก็คือเปิดไม่ทันครับไม่ต้องมาเสียดายแต่เท่ากับว่าเลนนี้ผมฟรีแล้วกันเอายังไงเขาก็ไม่มาแล้วเลนเนี้ยมาไม่ได้แล้วอืม absorbing ไปมาดูกันว่าผมจะหยุดยั้ง combo ของเขาได้หรือไม่ ไอออนแมนนะมีเนี่ยแหละหนทางสุดท้ายแล้วว่าได้อะไรโมดอกครับ yes yes เยี่ยมเขาไม่ได้เล่นคอสามเหรอทำไมเป็นแบบนี้มีคอสี่สองตัวคอสามตัวเดียวเขาจะเอาบูดโยกไปแล้วเขามาหมาปะวะนั่นไงอุ้ยชาเวสวะเขาโยกเพื่อหมาปะวะผมนี่ยังหวั่นใจแปลกๆในเด็กเราเหลืออะไรเหลืออินฟินอร์ครับอืมน่าเสียดายหมาหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยโอ้ยรอดไปหมาหรือเปล่าล็อกสไลด์มีสิทธิ์หมาไอออนเฮ้ยซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์มาครับพลังเราไหวไหม แต่เราเสียกองกำลังหลักครับ Onslaught ไป เฮล่า กิกันโต มาไอออนแมนคูณสอง คูณเลนไม่ค่อยดี แต่ไม่แย่ ชาเวส ไอออนแลดก๊อป ก๊อปหิน Onslaught ปุ๊บ เรียบร้อย ถึงตานี้จะแบบไอออนแมนจะกี้กี้ไปหน่อย บวกกับไม่มีอินฟินอตครับ เราก็ชนะได้ครับผม สี่แต้มไป โอเคนะครับ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ deck Hera Tribunal นะครับผม ซึ่งเป็น deck ที่อ่าอย่างหนึ่งข้อดีสำหรับผมเลยนะ คือเรารู้ได้เลยว่าเราแพ้หรือเราชนะ มันจะไม่มีการเสี่ยง เราจั่วไม่ได้เราก็ยอมครับ หรือเราโดนดักเราก็ยอมครับ แต่มันจะมีโดนดักแบบใน turn สุดท้ายจริงๆ อันนั้นก็เป็นกรณีพิเศษไป แต่ว่าถ้า combo ติดไม่คิดว่าจะโดนดักยังไงก็ win ครับ ถ้าถ้าไม่โดนดักแล้วแบบ combo ติดแล้วเขาคิดว่าพลังเขาเยอะกว่าหลายๆ ครั้งอะถ้าเราไม่สวยไปนะ แต่ถือว่าสนุกมากครับ deck นี้เป็น deck ที่ต้องมาลุ้นฮะว่าตัวไหนจะไปเกิดที่ไหนนะ สนุกจริงๆ พูดเป็นดอกเห็ดเลย โอ้โหนะสำหรับคลิปสอนเล่น meta กับ deck Hera Tribunal ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมมีแจ้งนิดนึงตรงที่ไลฟ์สดผมอาจจะไปอยู่ Twitch นะครับผม ซึ่งใน Twitch เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ใน description ทุกๆคลิปเลยเนาะ ก็ถ้าใครสนใจอยากไปดูไลฟ์บางวันผมก็อาจจะไลฟ์ที่ Twitch นะครับ อย่าลืมไปกด Follow ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ